ควานช้างและสัตวแพทย์โรงพยาบาลช้าง สถาบันคชบาลแห่งชาติจังหวัดลำปาง ทำพิธีตามความเชื่อครับ หลังช้างพังกันยาอายุ สิบสาม เดือน ป่วยด้วยโรคเฮอร์ปีส์ไวรัส แล้วก็ล้มลง โดยสัตวแพทย์ได้ทำการรักษาและให้ยาอย่างต่อเนื่องครับ แต่อาการไม่ดีขึ้น แล้วก็ล้มลงอย่างที่เรารายงานไปเมื่อวานนี้ หลังจากทำพิธีแล้วครับ สัตวแพทย์จะมีการผ่าพิสูจน์หาสาเหตุตามระเบียบของทางราชการ เพราะว่าพังกันยาเป็นช้างของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช จากนั้นก็จะมีการนำซากไปฝังไว้ในสุสานช้างครับ ทางทีมสัตวแพทย์บอกว่าพยายามให้การรักษาพังกันยาอย่างเต็มที่แล้ว แต่ว่าเชื้อเฮอร์ปีส์ไวรัสในตัวพังกันยาอยู่ในระดับ ไทป์ โฟร์ ซึ่งถือว่ามีความรุนแรง ทำให้เกล็ดเลือดลดลงอย่างรวดเร็ว แล้วก็ยากต่อการรักษา หลังพังกันยาล้มลงทางทีมงานภัทร Elephant Conservation ที่ดูแลพังกันยาในจังหวัดเชียงใหม่ เตรียมจะไปตรวจโรคลูกช้างอีกสองตัวที่อยู่ใกล้ชิดกับพังกันยา รวมทั้งมีการฆ่าเชื้อในคอกที่พังกันยาเคยอาศัยอยู่ด้วยครับ
เพิ่มกระบวนการตรวจช้างให้ถี่ขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าแล้วก็ช่วงกลางคืนด้วยนะครับ ดูสภาพช้างดูการกินการ พฤติกรรมความร่าเริงอะไรต่างๆ ส่วนเรื่องสถานที่ก็ต้องมีการบริหารจัดการ เพราะว่ากันยาอยู่ในคอก สถานที่เลี้ยงเนาะเป็นเนอร์เซอรี่เล็กๆของกันยาเราก็อาจจะต้อง เข้าไป ไปรื้อหรือว่าไป พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดตาม ตามโปรโตคอลตามระเบียบของของการดูแลเรื่องสุขภาพนะครับผม
ผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพช้างและสัตว์ป่าคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ยอมรับว่าโรคเฮอร์ปีส์ไวรัสนี่ถือว่ามีความรุนแรงมากโดยเฉพาะสำหรับช้างเด็กครับ เชื้อนี้ติดมากับช้างทุกตัว แต่มักจะแสดงอาการในช่วงที่เปลี่ยนฤดู ในประเทศไทยมีช้างป่วยด้วยโรคนี้ปีละประมาณ แปด เชือก และยังไม่มียารักษาโดยเฉพาะ แต่มีอัตราการรักษาหายเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นเจ้าของช้างควานช้างก็ควรจะดูแลช้างเด็กอายุแรกเกิดจนถึง สี่ ปีอย่างใกล้ชิด เพราะว่าเป็นช่วงที่ภูมิคุ้มกันยังต่ำอยู่ครับ
ที่เกิดอาการก็คือว่าจะมีลักษณะของ หน้าบวมนะครับซึมแล้วก็ลักษณะพฤติกรรมต่างๆผิดปกติไปนะครับแล้วก็จะมีไข้สูงแล้วก็โดยเฉพาะอาการที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือตัวลิ้นเนี่ยจะกลายเป็นสีม่วงนะครับนั่นคือลักษณะที่ชัดเจนเลยก็หน้าบวมนะครับลักษณะของสัตว์ที่เกิดอาการตรงนี้เนี่ยมันจะมาจากตรงที่ว่าไวรัสเนี่ยเชื้อไวรัสเข้าไปในร่างกายนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะไปทั่วร่างกายโดยเฉพาะไปบริเวณที่หัวใจนะครับปอดตับม้ามต่างๆหรือว่าลำไส้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอาการนี้จะเกิดความแตกต่างกัน
เนับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด จนมาถึงปัจจุบันประเทศไทยมีช้างป่วยด้วยเฮอร์ปีส์ไวรัสแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ เชือกนะคุณผู้ชม และล้มไปถึง แปดสิบเก้า เชือก คุณผู้ชมจะเห็นตัวเลขที่สะท้อนได้ดีนะครับว่าโรคนี้มันรุนแรงขนาดไหน
มากกว่าครึ่ง
มากกว่าครึ่งแล้วไม่มียาในการรักษาโดยเฉพาะด้วยนะครับ รักษาหายจริงๆนี่คือ ห้าสิบเอ็ด เชือก แล้วตอนนี้ถ้าพูดถึงความหวังล่ะในอนาคตจะอย่างไรต่อไป มีรายงานว่าบริษัทในต่างประเทศอย่างน้อย สาม แห่ง อยู่ระหว่างการพัฒนาวัคซีนเพื่อที่จะป้องกันเชื้อนี้ แต่ว่ายังไม่ได้นำมาใช้ในแพร่หลายนะครับ ยังอยู่ระหว่างการนำไปทดสอบกับช้างอยู่เลยครับ